Baby, when I saw you turning at the end of the street, I knew what time was gone and it took me like ages. Just understand I was afraid to be a simple guy.
ไป
ตอนนี้ก็ได้มาอยู่ที่ น้ำตกเหวนรก
เหวนรก waterfall
ซึ่งตอนนี้ก็เป็นสะพานข้าม ทางเล็กๆหันไปที่เอวัตเดินอยู่ข้างหน้า เดินความยาวริบลิ่ว ทีทีครับ อย่าตะลึงในความเท่ของพวกผม เดี๋ยวจะยวบลงไป
ถึงขั้นสะดุดความเท่
อืมสะดุดของความเท่ มาในป่าแล้ว เดี๋ยวเราต้อง ตอนนี้จะเป็นเส้นทางที่ โรยด้วยปูนอยู่
เออใช่
เนี่ยหลังต่อ โกะอาจจะมองไม่เห็น
When that feeling cold, this world becomes another. Night time won't hold me in your arms again. I got a very good friend who says he can't believe the love I give is not enough to end your fears.
จัดที่จัด
I guess I can live without things that made my life what it is. Can't you hear it?
โอ้ย ถึงกับขาสั่น นี่ดูคนฟิตครับมาถึงนี่ฮะ คนฟิต ฟิตครับ แม่งถึงก่อนเขา ถึง น้ำตก เหวนรกแล้วนะ ซึ่ง จากการเดิน มากว่า หนึ่งกิโล ก็อย่างที่เห็น
Oh, rain falls and hard times come and they won't leave me tonight. I wish I knew what I was
ถึงขั้นแดกน้ำ ไปครับ
แล้วก็ เดี๋ยวไอ้บอลก็ทำกับข้าวเหมือนเดิม วันนี้จะเป็นเมนูอะไรเดี๋ยวดูกัน
ผัดเหี้ยใส่กะเพรา
ผมบ๊ายบาย
หน่อยนะ โอ้โหเชฟ ถึงกับขึ้นยืนขึ้นเลย ตบเบ้กูยืนขึ้นเลย เยอะไปหรอวะใคร เยอะ
ครับ แป๊บนี่เมนูอะไรวะ
ไก่ทอด สติลิง
เฮฟ นี่ครับโปรยรสดี
ความอร่อยมันอยู่ตรงนี้ ถ้ามึงไม่เอามากูก็ไม่ใช้อ่ะ มึงเอามากูก็ต้องใช้ไง คือกูความจำเป็นนะนะ
บรรยากาศตอนเย็นที่เขาใหญ่ ที่นี่มีนักกีฬามาเก็บตัวด้วย เธอซิทอัพไปกว่าร้อยสองร้อยทีแล้ว โอ้โห มี planking และบิดตูด พรุ่งนี้เธอจะไปแข่งเป่ากบที่โรงเรียนนะนะ นี่ สาวกลุ่มนี้กำลังขมักเขม้นกับการกางเต็นท์อย่างดีเลย อยู่ๆก็มีไอ้อะไรเนี่ย
เฮ้ย มึงอะมึง มึงออกไปเลยเนี่ย กูจำได้ตรงเนี้ยที่ของกู กูขี้ทิ้งไว้ มึงมากางเต็นท์ได้ไงที่ของกู มึงออกไปเลยเนี่ย มึงออกไป กูเซ็งมากเลยเนี่ยมึงอะเฮ้ย ค่ะ สวัสดีค่ะ คนค่ะ คนค่ะ น้ำจิ้มค่ะ จะไปจิ้มกับไก่ตรงนั้นนะคะ
นี่เป็น สูตรหมักไก่พิเศษนะครับ ผม ก็สีกำลังสวยใช่ไหมนะครับ ผมกล่าวว่าจะเป็นเมนูในการ กับแกล้มในเย็นนี้นะครับ อืม
นี่ก็ไข่เจียวค่ะ
นี่เป็นปลาเผาครับ ผมหมักจนขึ้นขี้เกลือครับ สูตรนี้ผมได้จาก ปูของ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 ปูได้สอนไว้
เฮ้นี่ก็เป็นเห็ดย่างครับ ใส่ซอสมาล่าด้วย เฮ้อร่อยครับ อร่อย อร่อยจริงๆครับ อร่อยมากครับแม่ อืม แม่จ๋า หนูหิวแล้วแม่ แม่จ๋า หนูหิว หิวจังแม่ แม่ อืมหิวจังเลยอะ
บรรยากาศที่เขาใหญ่ก็มีความอบอุ่นกัน อืม ซึ่งแน่นอนยังมีคนชอบความวิเวกอยู่ตรงนั้น <laughs> ซึ่งเขาก็ชอบความสงบวิเวกนะ ไม่มีใครกวนเขา แล้วก็คนที่ออกมาจากห้องน้ำที่ไปล้างตูดมานั้นก็ไม่แน่ใจว่าเพื่อนเขาหรือเปล่า ตัดมาที่ชายหนุ่มคนนี้ที่กำลังนั่งเล่นกีตาร์อยู่ ตังเงวตังเงว หากว่าเธอผ่านมาได้ยิน เพลงนี้ โอ้เย่ เขากะร้องเพลงเอาใจสาวที่นั่งอยู่ แต่สาวที่นั่งอยู่ก็ไม่ได้สนใจส้นตีนอะไรเลย นอกจาก แชท เขาใหญ่ก็มีอะไรมากมายให้เราเห็นกิจกรรมของผู้คนนะนะ ก็เด็กๆก็เล่นกันสนุกสนาน เหมือนอย่างสวนสนุกนั่นมีความสุขเล็กน้อยทำให้เรามองเห็นแล้วก็อมยิ้มไปกับเสียงหัวเราะของเด็ก นะฮะ สดชื่นจริงๆใช่ไหมล่ะ อืม นี่ไอ้เสื้อฟ้าคนนี้ ที่ดีๆมีให้เดินแม่งไม่เดิน มันคิดว่า มันต้องเป็น คนที่แข็งแกร่งที่สุดในในบรรดาวัยรุ่นตรงนี้ แล้วก็หยิบกล้องมาถ่ายรูป แล้วก็ส่งไปให้แฟนที่กรุงเทพ เฮ้ย นั่น สาวคนนั้นกระโดดลงไปสุดยอดจริงๆ เธอช่างใจกล้ามาก ถึงเอากับไอ้สองคนที่เดินตามหลังมานี่งง งงเลยมึง งง เพราะมึงไม่กล้าที่กระโดดลงไปใช่ไหมล่ะ อ่า ถึงไม่กระโดดลงไปก็ขอตีนจุ่มลงไปหน่อยนะนะ เพื่อความสดชื่นนะฮะ อ่านนั่นน่ะเกือบยวบตกไปไหมล่ะ แน่มีเต้นเล็กน้อย เพราะว่า ไม่ได้ลงไป เท่จริงๆ มันกล่าวว่าจะข้ามไปตรงนั้น อืม เพื่อที่จะไปประกาศศักดา
ใช่ครับ ผมจะข้ามไปตรงนั้นจริงๆครับ
อืม แล้วนี่เสียงอะไรเนี่ย โอ้โห พ่อครัวของเรา แม่บอกได้เลยว่า อืม แม่งเหี้ยจริง เหี้ย แล้วก็เป็นเวลาที่เหี้ยจะได้กลับที่พักแล้วครับ นี่ก็ เหี้ยก็เดินทางกลับที่พักแล้ว นี่ก็เป็นที่พักของเหี้ย อืม ที่พักของเหี้ยจริง เนี่ยสาวคนนี้มีชำเลืองผมเล็กน้อยนะ แล้วก็จากผมไปสวัสดี
Reload reload ผักนี่ไม่มีใครแดกเลยเฮียแล้วหลอกกูซื้อผักมา กูซื้อผักมาไม่ไม่แดกเลยผักกันเลยอะ
ครับเรา วางแผนกันไป นอนเขาแหลมย่าแต่พอดีว่ารถเยอะมากคนเยอะมากเสียตังค์ไปแล้วด้วยไม่ได้นอน วันนี้เราจะกลับไปนอนกันอีกสักคืนคืนสุดท้าย ครับเรา เปลี่ยนแผนกันอีกแล้วนะฮะ โฆษณา เอ็ม ร้อยครับ
น้ำดีกว่ากินเหล้าแล้วเสียสติ
ฮะ
ไอ้คนบ้ากินเหล้า
เราก็หมด <laughs> น้ำมัน
Treasure, that is what you are. Honey, you're my golden star. You know you can make my wish come true.
เฮ้ย แชร์แชร์มาดิ
เดี๋ยวดิ มึงไปนั่งข้างหน้าดิยืนกองหน้ากู ไอ้เหี้ย
You are my treasure. You are my treasure. You are my treasure. Yeah, you, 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 you are, you are my treasure. You are my treasure. You are my treasure. Yeah, you, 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 you are treasure.
เวลานั่งรถมันต้องมีพลัง จิตใจต้องใช้พลังเข้าไปในจอ
บ้าปกติเนี่ยคนส่งคนปกติเนี่ยคนละห้าบาท ส่งคนบ้าคนละยี่สิบ
มันช่างร้อนจริงๆ
ครับผม